สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาเป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ Positive in Positive way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะควีนกับน้องเกรกรูก็จะชวนทุกคนค่ะ มาทำ Pick A Card กันนะคะขอเอาใจทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อที่ว่า
I look around me, everything is all the same.
เขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าค่ะ ความคิดกับความรู้สึกเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็จะมาดูความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีให้คุณในตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ไหนมาดูซิว่ามันจะดีเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ามันจะ upside down ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading เพราะงั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกันค่ะ ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน การขอคำปรึกษาการโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ วันนี้เรามีไพ่อยู่ทั้งหมด 3 กองให้กับทุกคนเลือกนะคะ ซึ่งควีนก็จะให้เลือกน้อง Baby Yoda ในวันนี้นะคะ เพราะควีนคิดถึงน้องมากเลย ก็จะให้เลือก Baby Yoda ในท่าต่างๆนะคะนะรักกองไหนชอบกองไหนเนี่ยสามารถเลือกได้ค่ะ โดยใน Baby Yoda กองแรกนะคะ ก็คือกองนี้ค่ะ Baby Yoda เดินเตาะแตะมานะคะ นี่คือกองที่1นะคะ น้องน่ารักมากเลยนะซีนนี้ก็คือน่ารักเหมือนน้องก็แบบมองแบบหน้าเอ๋อเอ๋ออย่างเงี้ย เออ มันมีความน่ารักของมันอยู่นะ และอันถัดมานะคะก็คือ this one ค่ะ เป็นมีมยอดฮิตนะคะ Baby Yoda ถือถ้วยชานะคะนะ เป็นเอเลี่ยนที่น่ารักที่สุดในกาแล็กซี่แล้วค่ะ และ the last one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ Baby Yoda เดินนะคะ Baby Yoda เดินนะจะอ่ะรักกองไหนชอบกองไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะควีนเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่น่ารักได้ทำ time stamp ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ I do appreciate a lot นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ควีนกับเจ้าตัวเล็กนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูให้กันและกัน แล้วก็เป็นค่าใช้แรงงานเด็กด้วยนะคะ so if you are ready เดี๋ยวเราไป find out กันเลยดีกว่าว่าอะไร Baby Yoda มื้อหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ so let's get started ค่ะ
I've been having mental breaks along with breakdowns ever since that Day that you went and told me how it's just another game. How are you so cynical? I didn't know that you were just like them. When I look around me, everything is all the same. I won't ever let this go. Wait until the final show, where I'm shedding all my clothes. Come and see me head to toe.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เรียกกองที่หนึ่งนะคะ ใครก็ตามที่เรียกน้องครูกูเดินเตาะแตะมานะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรก็คือ น้องฉลาดมากนะคะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อคุณในตอนนี้คืออะไรนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ คุณรู้สึกถึง energy ของคนที่อาจจะเคยอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักนะคะหรือความสัมพันธ์ที่เป็นในรูปแบบของ soulmate กัน เนื้อคู่แบบคู่แท้คู่ชีวิต และณตอนนี้ค่ะ อาจจะมีบททดสอบในเรื่องของหัวใจเกิดขึ้นด้วยนะคะ กล่าวคือทั้งคุณและเขาอาจจะไม่ได้คุยกันเลย หรืออาจจะเงียบหายไปหรือเขาบล็อกคุณหรืออะไรก็ตามนะ มันดูมีเรื่องของการขาดการติดต่อเกิดขึ้นตรงจุดนี้ หรือมันคุยกันน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะนะ และควีนก็ยังรู้สึกว่าบางคนเนี่ยไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้เจอคนคนนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้เจอนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one เลยนะคะก็คือ this one ค่ะ the Hierophant นะคะ and the next card นะคะก็คือ this one ค่ะ Two of Swords นะคะ and the last one เลยค่ะก็คือ the Lover นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ขออนุญาตขยับนิดนึง โอเค อ่ะ ดีขึ้น ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจากที่ควีนสัมผัสได้นะคะ คือเขารักคุณค่ะ เขารู้สึกรักและรู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งว่าในตอนนี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่าคุยกันน้อย แต่เขาก็รู้สึก connect เชื่อมโยงถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ เขายังระลึกถึงคุณนะ บางคนเนี่ยอาจจะหายไปเลยหรือมีการบล็อกกันมีการไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ยังเป็นเชิงบวกกับคุณอยู่เสมอนะคะ ยิ่งไม่ได้คุยกันเนี่ยเขายิ่งรู้สึกว่าทำไมเขาถึงผูกพันกับเราทำไมเขาถึงคิดถึงเราจังเลยทำไมเขาถึงรู้สึกเชื่อมโยงกับเราจังเลยอะไรเงี้ยค่ะทำไมเขาถึงไม่สามารถ พาเอาเราออกไปจากหัวเขาได้เลยนะอะไรเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เขาตั้งข้อสงสัยแล้วเขาก็คิดซ้ำๆอยู่ในหัวของตัวเองนะคะนะควีนรู้สึกว่า เขาจริงจังกับคุณมากนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ค่ะคนของคุณเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรืออีกนัยยะนึงก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะเลือกไปในเส้นทางไหน หรือควรจะจัดการชีวิตยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ ทำให้เขาแบบมาหายหายหรือเงียบหายไปนะคะควีนรู้สึกว่าทั้งคุณและเขานะคะ มีความเป็น soulmate กันสูงมาก มีความเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณนะคะ และบางคนเนี่ยก็มี energy ในการแบบสื่อสารทาง telepathy ได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเลยในการที่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกันแบบมากจริงๆนะคะนะ ควีนรู้สึกว่าเขาคิดถึงเราอยู่ และเขาก็รู้สึกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราไม่เหมือนกับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคนอื่นนะคะ มัน special แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ดี มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพัน และเป็นความรู้สึกที่อยากมีเธออยู่ในชีวิต ทั้งที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องรู้สึกได้ขนาดนี้ด้วยในการที่แบบอยากมีเราอยู่ในชีวิตนะคะ ทั้งที่บางคนเนี่ยอาจจะเจอกันบนโลกออนไลน์ ไม่เคยเจอกันในชีวิตจริงด้วยซ้ำแต่เขาก็รู้สึก connect รู้สึกผูกพันกับเรานะคะ เขารักคุณควีนเห็นความรักอยู่ในนี้ และเขาอยาก commit กับคุณ เพียงแต่ว่าจะได้ commit เมื่อไหร่นั้นเนี่ยอาจจะต้องให้เวลาจริง ๆ เลยนะคะสำหรับพลังงานตรงนี้ค่ะ โดยภาพรวมก็ถือว่าเขารู้สึกดีกับคุณมาก เขาชอบคุณมาก เขารักคุณ เขาอยากไปต่อกับคุณ เพียงแต่ณตอนนี้บางทีที่มันมีการบล็อกกันหรือการยังไม่ได้คุยกันเนี่ย เป็นเรื่องของ divine timing ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ และอาจจะเป็นหนึ่งในบททดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งมา เพื่อทดสอบว่าคุณคู่ควรกับเขาไหม คุณคู่ควรกับความรักครั้งนี้หรือเปล่า และคนของคุณคู่ควรกับคุณด้วยใช่หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาจริงๆ ก็เตรียมรับบททดสอบได้เลยนะคะ ในช่วงของ separation หรือในช่วงของการที่ไม่ได้คุยกันนะคะ หน้าที่ของคุณคือคุณต้องเข้มแข็งแล้วก็ overcome สิ่งลบๆ ความคิดลบๆ ที่มันวนเวียนอยู่ในหัวคุณให้ได้นั่นเองค่ะ <laughs> หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใครก็ตามที่เลือกน้องโครกูถือชานะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่าอะไรโกกู <laughs> หัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็คือความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีต่อคุณในตอนนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รักเริ่มเลยนะคะ คือรู้สึกถึง energy ของชาวธาตุ ลมนะคะก็พวกแบบ ราศีกุมไม่ใช่ กุมตุลเมถุนใช่ใช่ใช่ราศีกุมตุลเมถุน <laughs> ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วราศีกุมตุลเมถุนนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยจากพลังงานในสิ่งที่คุณสัมผัสได้นะคะ และบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะกำลังเดทอยู่กับนายเย็นชาในปากแข็งนะ บางคนอาจจะดีลอยู่กับชาว เยอรมันสำหรับบางคนนะคะ นอร์เวย์ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีคือสิ่งที่โดดเด่นมากๆ ในความรู้สึกของควีนที่ควีนสัมผัสได้นะคะ แล้วควีนรู้สึกถึง energy ของ ทิเบตแบบแปลกจังเลยอะ่ะ บางคนอาจจะมีความฝันในการอยากจะไปเอเวอเรสต์นะคะ เหยียบเอเวอเรสต์สักครั้งในชีวิตนะคะ หรือชอบพื้นที่อากาศหนาว แล้วควีนก็รู้สึกถึงสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นกันค่ะ จาก energy ตรงนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ในหลายครั้งที่ทำให้คุณรู้สึก ไม่แน่ใจรู้สึกแบบเหมือนตีกันเองอยู่ในหัวว่าสรุปแล้วเนี่ยคนของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ เหมือนคุณก็อยากจะรู้ภายในเบื้องลึกจิตใจของเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขานิ่งมากๆเลยนะคะ ในสิ่งที่ควีนสัมผัสได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ตารางนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ King of Swords นะคะ The next card ค่ะก็คือ Two of Pentacles ค่ะ And the last one เลยนะคะก็คือ Six of Wands นะคะ บางคนอาจจะเดทอยู่กับท่านนายพลนะคะ หรือว่าคนที่มีตำแหน่งสูงๆ CFO CEO อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จากพลังงานตรงนี้ควีนบอกเลยว่าคนของคุณเขาเป็นคนที่ปากแข็งปากไม่ตรงกับใจ แล้วก็เป็นคนที่ซึนเดเระมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะสิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือ เขาไม่ได้มีคนอื่น แต่เขามีเรา เขาเป็นคนที่มีกำแพงมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ และเขาไม่คิดที่จะเปิดใจให้กับใครง่าย ๆ และในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาจะใช้ตรรกะนำอารมณ์มาโดยตลอดนะคะ ตรรกะจะมาเป็นแบบอันดับต้นๆเลย อารมณ์คือเป็นสิ่งที่เขา ทิ้งท้ายไว้ คือแบบเหมือนเขาจะแบบ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมานะคะ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมา ไม่ค่อยทำตามความรู้สึกของตัวเอง แต่จะทำตามสิ่งที่เป็นตรรกะ เป็นความคิด ก็เลยทำให้หลายครั้งที่แชทหนักขวา หลายครั้งที่เขาดูอิกนอคุณ หลายครั้ง ที่เขาดูเหมือนไม่สนใจคุณ โอ้ยเบบี้โยดาร้องไห้ แต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาแค่รู้สึกว่า เขายังไม่พร้อมสำหรับการสานสัมพันธ์อะไรเงี้ยค่ะนะ คุณรู้สึกว่าเขามีกำแพงแต่คุณเป็นคนที่ทลายกำแพงในหัวใจของเขาได้นะคะ คุณทำให้เขาหวั่นไหว และเขาเกลียดความหวั่นไหว ความอ่อนไหวในใจของเขา มันจะมีมีมหนึ่ง เกลียดความอ่อนไหวในใจที่เกิดขึ้น ความหวั่นไหวเริ่มก่อตัวในหัวใจ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยออกป้าคือในยะที่ควีนกำลังจะบอกก็คือเหมือนคนของคุณนะคะเขามีความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นอยู่ในใจ ของเขา โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คือเขาอะเป็นคนที่พยายาม control ความรู้สึกของตัวเองไม่ให้ไหลตามความรู้สึก ไม่ให้แบบคลั่งรักมากเกินไป ไม่ให้หมกมุ่นมากเกินไป แต่สิ่งที่จะบอกนะก็คือการมีคุณเข้าไปในชีวิตของเขาอะค่ะมันทำให้เขาแบบ เป๋ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยจากคนที่หนักแน่นกลายเป็นคนที่อ่อนไหวได้ง่ายพอเป็นเรื่องของคุณ อีกนัยยะหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเขาชอบคุณนั่นแหละ เขาชอบและหมายถึงว่าชอบจริงๆ แต่เขาปฏิเสธความรู้สึกตรงนี้หรืออาจจะยังไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วอะชอบคุณนึกออกปะ เขาดูมีความแบบ มีความเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะยอมรับในความรู้สึกตรงนี้ เพราะอีโก้ของเขาเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากบางคนในที่นี้เนี่ยอาจจะกำลังดีลอยู่กับ Twin Flame Relationship ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้สูงมากๆและเขารู้สึกว่าถ้าหากว่าเขายังไม่พร้อมเขาจะยังไม่เปิดใจ แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขารู้สึกดีและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นเป็นความรู้สึกที่ไม่เป็นกับคนอื่นด้วยนะ เขาหวั่นไหวแค่กับคุณคนเดียว คุณคือผู้หญิงที่ทำให้เขาหวั่นไหว แล้วก็ใจละลาย และเขาเกลียดความรู้สึกอ่อนไหวที่ก่อตัวในหัวใจของเขา มันทำให้เขารู้สึกไม่สมชายชาตรีเป็นต้นหรือมันทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียอีโก้ไป ซึ่งเขาเป็นคนที่มีอีโก้มากๆนะคะนะ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะจากพลังงานตรงเนี้ยค่ะ ควีนก็รู้สึกว่า เขาอะยังอยากไปต่อกับคุณและเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต และคุณก็เปรียบเสมือนชัยชนะของเขา และเขาก็มองเห็นปลายทางอนาคตของเขากับคุณ เพียงแต่ว่าในเรื่องที่เขาจะเผยความรู้สึกออกมาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ อาจจะต้องให้เวลาที่น้ำแข็งจะได้ละลาย แล้วก็เปิดเผยความรู้สึก และเมื่อใดก็ตามที่น้ำแข็งในใจของเขาละลายนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็จะเผยมันออกมามากขึ้น และเขาก็จะคลั่งรักคุณมากขึ้นค่ะ แต่เป็นว่าในใจของเขาเนี่ยณตอนนี้มีคุณแค่คนเดียวค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะ จะ have a good day, have a great day ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ ใครก็ตามที่เรียกน้องกระกูเดินนะคะ จริงๆแล้วเป็นกระกูยืนนะ แต่ว่าเป็นยืนคนละท่ากับกองแรกนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามา find out กันดีกว่าว่า อะไรก็คือ โอเค หัวข้อของเราวันนี้ก็คือความรู้สึกของเขาที่แท้จริงที่มีต่อเราเป็นอย่างไรนะคะ ในตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะควีนรู้สึกถึง energy ของคนที่เพิ่งบล็อกกันไปเพิ่งเลิกรากันไปนะคะ หรือว่าแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรที่มันจบลงไปแล้ว แต่คุณก็ยังคงมีความคิดถึงอยู่นะคะ คุณก็ยังคงอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงเขายังใช้ชีวิตต่อไปได้ไหมหรือว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่านะคะ มันไม่ผิดที่จะ อยากรู้แบบนั้นนะ แต่ว่าถ้าวันนี้ฟังคำตอบแล้วเนี่ย มันก็อาจจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย don't take it too seriously นะคะ This is general reading นะจ๊ะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Quick mention นิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปดูกันค่ะ ควีนมีรับดูส่วนตัวมีโค้ชเป็นการส่วนตัวนะคะ ใครอยากปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากพลิกตัวตนนะ ใครอยากมีพลังงานที่ดีหรือว่าอยากได้ดวงที่เป็นของคุณโดยตรงนะคะ สามารถหลังไมค์มาปรึกษามาพูดคุยกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อให้คุณปังปุริเย่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็มาปรึกษากันได้นะคะ ยินดีให้ความช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ The first one นะคะก็คือ Knight of Pentacles นะคะ Five of Wands ค่ะ และ the last one ก็คือ Death and Rebirth นะคะคุณรู้สึกถึง energy ของคนที่อาจจะมีปากเสียงกันมาก่อนนะคะ หรือว่าอาจจะมีการถกเถียงกัน การไม่เข้าใจกัน หรือการเข้าใจผิดกันบางอย่างเกิดขึ้นนะคะนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเลิกลากันเลยด้วยซ้ำอะค่ะ แต่จากพลังงานตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เลยนะคะว่า เขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเอง ในการใช้ชีวิต แล้วก็ระมัดระวังตัวเองในการที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับใครสักคนค่ะ ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจ ให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆนะคะ แต่พอมันเป็นคุณนะคะมาเหมือนคุณทำให้เขา รู้สึกสับสนไปหมดเลยนะคะ บางคนนะบางเคสจะเป็นแบบนี้คือความรู้สึกแบบไปไวมากไวแบบไวจริงๆไวจนตามไม่ทันแล้วก็เริ่มรู้สึก ว่าเฮ้ยมันเร็วเกินไปแล้วคนของคุณก็จะ step back ถอยออกมาพอรู้สึกว่ามัน too much มันเร็วเกินไป too fast ด้วยนะคะนั่นคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้เป็นอันดับแรกนะ แล้ว เขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะก็เลยมีการแบบสับสนในตัวเองนะคะตีกันเองอยู่ในหัวฉันควรจะยังไงต่อไปดีตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่ฉันเป็นคนที่แบบไปช้าๆนะ slow ฉันไปช้ามากแต่ว่าพอมาเจอเธอความรู้สึกเขามันไปไวมากกว่าที่เคยเป็นเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ยช็อกว่ะอะไรเงี้ยนะคะ next case นะคะก็คือ กรณีที่ทั้งคุณและเขามีปัญหามีปากเสียงมีความเข้าใจผิดกันนะคะ และยังคุยกันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเราควรจะใจเย็นกันให้มากกว่านี้ควรที่จะ เข้าอกเข้าใจกันให้มากกว่านี้อย่าทะเลาะกันเลยเหมือนเขารู้สึกว่ามันควรจะจบความเข้าใจผิดกันได้แล้วมันควรจะจบ การทะเลาะกันตรงนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่ควรที่จะต้องแบบมาทะเลาะกันเลย ในเรื่องซ้ำๆๆๆอะไรเงี้ยบางคนแบบทะเลาะกันจนแบบน่าปวดหัวมากอะไรเงี้ยค่ะนะ เขาก็รู้สึกว่ามันควรจะจบลงแค่นี้แหละไม่ควรที่จะต้องมาทะเลาะกันอีกแต่ว่าจบลงแล้วต้องเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็จับมือกันไปต่อเนี่ยคือความรู้สึกของเคสที่2เคสที่3นะคะแฟนเก่าคนคุยเก่าค่ะ เขาเหมือนจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วแต่มันก็มีหลายครั้งที่เขาสับสนแล้วก็ตีกันเองอยู่ในหัว เหมือนเขาก็รู้สึกว่า ลึกๆในใจเขาก็อยากมีเธออยู่ในชีวิตแต่อีกแง่มุมนึงการเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วหมายถึงการจบกันเป็นทางเลือกที่ดีอยู่แล้วแล้วเขา ไปต่อไม่ถูกเลยว่าจะไปในทิศทางไหน และเขาจะต้องจบความคิดสับสนวุ่นวายใจของเขาตรงนี้ให้ได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขาไม่อยากจะจมอยู่กับความสับสนตรงนี้ เขาจะต้องเลือกให้ได้ว่าจะเดินหน้าต่อไปเลย move on แบบ completely move on หรือว่าวกกลับเข้ามา move on เป็นวงกลม ซึ่งยังตัดสินใจไม่ได้ และควีนก็ยังตอบให้ไม่ได้ว่าเขาจะเลือกในทิศทางไหน เพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน และนี่คือ general reading ควีนเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบก็คือ move on ไปเลยแบบ move on ไปเลยจริงๆ กับแบบที่สองกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง ถ้าว่าทั้งคุณและเขายังมีโชคชะตาต่อกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นแบบที่ 1 หรือเป็นแบบที่ 2 ถ้าหมดกรรมต่อกันแล้ว มันก็จะเดินหน้าต่อไป คุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาเศร้าเลยเบบี้ดา <laughs> แต่ถ้าเป็นแบบที่ 2 ก็คือยังมีกรรมร่วมกันอยู่นะ ไม่ว่าจะกรรมดีกรรมไม่ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะวนกลับมาอยู่ดีนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 2 และอันสุดท้ายที่ควีนรู้สึกได้นะคะก็คือ เขารู้ว่าเขาชอบคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์มันไปไว และเขาอาจจะมีพันธะหรือว่ามีภาระหรือมีสิ่งที่เขาต้องจัดการอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องไปจบสิ่งเหล่านั้นไปเคลียร์ให้มันดี แล้วก็จะได้กลับเข้ามาหาคุณ เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไป คุณให้ได้แบบ 100%นะคะ เพราะเขาก็ยังรู้สึกว่า connection นี้เนี่ยมัน amazing สำหรับเขา เพราะมันเปลี่ยนให้เขาจากที่ไม่รีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์กลายเป็นแบบเฮ้ยฉันรู้สึกอยากรีบจังเลย แต่ว่าเขาก็พยายาม control ตัวเองไม่ให้รีบ เพราะว่ามันผิด nature ของเขาอะไรทำนองนี้นะคะนะในเคสเนี่ยมันแบ่งออกเป็นหลายแบบมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูว่า situation ไหนที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะนะก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้มันเป็น situation ที่ดีและเหมาะสมกับคุณมากที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะตรงกับ situation ตรงไหน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันย่อมดีอยู่แล้ว และมันก็จะทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตเป็น better person นะคะหวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับวิดีโอนี้ค่ะ May the force be with you all นะคะจะ have a good day, have a great day ค่ะ
และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ หลังไมค์มาหารือกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ See you all in the next คลิปวิดีโอค่ะ Bye.